พบกันด้วยนะครับกับช่อง โนเนม ครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ สมาชิก โนเนม ทุกๆท่านเลย เอ็กซ์ หนึ่ง กันรัวๆ ช่วงนี้มีมาอีกคันแล้วสภาพสวยๆ กริบกริบเครื่องดีเซลไมล์น้อยๆ นะครับ วันนี้ดุกมาพร้อมกับ เอ็กซ์ หนึ่ง สองศูนย์ ดี M Sport รถปี สองพันยี่สิบ ไมล์แค่หมื่นเดียว รถมือเดียวประวัติศูนย์ มันพิเศษตรงที่ว่ามันได้ BSI สิบ ปี ยาวไปจนถึงปี สามสิบ เลยหรือ หนึ่งแสน กิโล อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนอุ่นใจสบายๆ ยาวๆ มาพร้อมกับราคาแค่หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นแปดพันครับ เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้าง พอไมล์น้อยเนี่ย มันจะสวยขนาดไหนนะครับ นี่เลยนะฮะ clean clean น็อตเดิมไม่ขยับอยู่แล้วนะครับผม แทบจะเป็นรถ demo แล้วอะนะฮะอ่ะเอี่ยมๆสวยๆนะครับ ก็คันนี้เนาะก็มาพร้อมกับเครื่องดีเซล สองพัน นะฮะ Twin Power Turbo Turbo หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้แปด สปีด อ่าเป็น ยี่สิบ ดี M Sport เพราะฉะนั้นคันนี้มันได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ประหยัดน้ำมันสุดๆ ขับไปเถอะ คันนี้นะครับ เท้าหนักๆก็ยัง สิบ กว่ากิโลลิตรอยู่ เท้าเบาๆก็ได้ ยี่สิบ กว่าๆนะครับ น้ำมันหนึ่งถังกรุงเทพเชียงใหม่ยังเหลือ เดี๋ยวไปชมสภาพความสมบูรณ์ภายนอกกันครับผม คราวนี้เราก็มาดูสภาพภายนอกแบบไร้รอยกัน ได้ชุดแต่ง M Sport รอบคันเนาะ ทั้งกันชนหน้ากันชนท้ายสเกิร์ตข้างแล้วก็ล้อรวมไปถึงพวงมาลัยด้วยครับ ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้าออโต้เนาะแล้วก็มี สปอตไลท์มาให้นะฮะ กระจังหน้าสีดำไร้รอยอ่ะ คันนี้นี่พูดตรงๆว่าสภาพมันเหมือนรถ demo เลย ล้อก็ลายก้านคู่นะครับ ห้าก้านคู่เนาะทรง M นะครับ ยาง สองสองห้า ขอบ สิบแปด นะครับผม ก็ยางก็ยังใหม่ใช้ได้อีกยาวๆนะ อันนี้ก็จะเป็นแบชตัว M นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกข้างเรียบร้อย ด้านบนก็มีแร็กหลังคานะครับแบบสีดำเนาะไว้ติดทูเล่เผื่อใครจะบรรทุกจักรยานหรือว่าใส่สัมภาระเพิ่มนะฮะ เป็น Comfort Access แล้วนะครับ ก็ระบบ Smart Key ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นแหละ ไฟท้ายสวยๆ กริบๆ นะครับ Badge เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็น S Drive ยี่สิบ ดี S Drive ก็หมายถึงขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ยี่สิบ ดี ก็เป็นในส่วนของเครื่องยนต์ดีก็ย่อย่อมาจากดีเซลนะ คันนี้มีเตะเปิดเตะปิดด้วยนะครับพกกุญแจไว้กับตัวแล้วก็ลองได้เลยนะฮะ เขาก็จะขึ้นให้แบบนี้นะครับ ทำซ้ำอีกทีก็จะปิดนะฮะ ช่องเก็บของนะ สภาพ สวยมากๆนะครับ สมบูรณ์ทุกอย่าง ตรงนี้เผื่อบางคนสงสัยนี่ก็จะเป็น ปลั๊กจุดบุหรี่นะ แบบนี้นะฮะ ที่เก็บของด้านใต้ก็เนียนๆนะครับ ตัวรถนี่ แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับผม ปุ่มฝาท้ายไฟฟ้าก็สวยๆนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูภายในรถกัน สุดครับ ถ้ามี smart key ก็ต้องลองกันนะครับ ล็อกรถกันก่อน ปลดล็อกนะฮะ เดี๋ยวนะครับปึ๊บ โอเค เปิดมาก็จะเจอกับ หนังสีน้ำตาลเนาะตามสไตล์ เอ็กซ์ หนึ่ง โฉมนี้นะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยแถบอลูมิเนียมนะครับผม ตรงนี้เป็นสวิตช์ปรับกระจกต่างๆนะครับ แล้วก็เปิดปิดฝาท้ายอยู่นี่ แผงประตูด้านข้างใส่ขวดน้ำได้สบายๆนะฮะ ให้ดูถึงความใหม่เอี่ยม โอเค เดี๋ยวไปนั่งในรถกันครับ ครับ กุญแจของเจ้า เอ็กซ์ หนึ่ง คันนี้ก็เป็นทรงเรือใบเนาะแบบนี้ปลดล็อก ล็อกรถ เปิดปิดฝาท้าย ขอสตาร์ทเครื่องก่อนแล้วกันนะครับ ผมสตาร์ทเข้าทางซ้ายตามสไตล์นะฮะ ร้อนดีจริงๆนะครับ โอเค เลขไมล์ หมื่นกับสี่ร้อยหมื่นกับห้าร้อยก็ได้อะนะครับ โอ้โห สภาพรถ demo มากๆ เข้ามาก็จะเป็นพวงมาลัย M นะครับ ทรงแบบ ก้านเล็กเนาะนะฮะ แล้วก็จะมีสแตมป์ M อยู่ตรงนี้นะครับ พร้อม paddle shift นะฮะ บวกลบนะฮะ ตรงนี้ลบ ด้านขวาบวกนะครับ ก้านด้านขวาก็แน่นอนเนาะ เป็นการเกี่ยวปัดน้ำฝน นะครับ ด้านซ้ายเป็นไฟเลี้ยว แล้วก็ ไฟหน้าเขาก็จะเป็นบิดๆนะครับผม ตามสไตล์ บี เอ็ม แบบนี้นะฮะ มี Head Up Display ด้วยนะครับ ไม่ทราบเห็นกันไหมตัวเลขศูนย์ แล้วก็จะบอก สถานะหลายๆอย่างนะครับผมลอยขึ้นมาบนกระจกเป็นภาพสะท้อน กระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับ แล้วก็ลงมาก็จะเป็น หน้าจอ iDrive แบบใหญ่นะฮะ ทัชสกรีนแล้วด้วย นะครับ นะ ถัดลงมาก็จะเป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับผมของ บี เอ็ม นะฮะ แอร์ดิจิตอลสองโซน แยกปรับเกียร์ ออโต้แปด สปีดนะฮะ แล้วก็โหมดการขับขี่สามโหมดเนาะ สภาพสวยๆ คันนี้เน้นดูสภาพดีกว่า ตรงนี้เป็นช่องใส่แก้วน้ำนี่ มาพร้อม เจ้าแก้วเล็ก บางคนก็เอาไว้ใส่เหรียญนะครับ ปุ่ม iDrive นะครับ แบบ Touch เบรกมือไฟฟ้า ก็ตัวรถนะเบาะหน้าสภาพสวยมากๆนะครับ ช่องเก็บของ เปิดให้ดูก่อน ได้สองสเต็ปนะฮะ แล้วก็เกะหน้า นะ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ประวัติสวยๆ คุยถึงเรื่องการขับขี่แน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะ พอเป็นเครื่องดีเซลลูกก็จะบอกเสมอว่ามันประหยัดน้ำมันจริงๆ พอมันเป็นขับหน้ามันก็ยิ่งประหยัดกว่าเก่าอีก เทคโนโลยีใหม่ น้ำหนักรถเบาลง รวมไปถึงสมองกลด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ให้อัตราเร่งที่ดีแล้วก็ประหยัดมากขึ้น หนึ่งถังกรุงเทพเชียงใหม่สบายๆนะครับผมไม่ว่าจะเท้าหนักเท้าเบา เหมาะทุกรูปแบบทั้งขับช้าขับแบบสนุกนะครับได้หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันมีโหมดการขับขี่เนาะโอเคครับ เดี๋ยวไปดูสภาพความสมบูรณ์เบาะหลังกัน เข่าเราถึงเบาะก็รวมๆเกือบเกือบยี่สิบเซนได้ มีช่องแอร์หลังนะฮะพร้อมนี่ ยู เอส บี Type C นะครับสำหรับชาร์จนะฮะ ช่องเก็บของก็ สภาพสมบูรณ์ไม่มีฉีกขาด ด้านข้างประตูก็มีที่ใส่ของให้นะครับ แน่นอน เดินทางเราก็ใส่ power bank เนาะใส่ขวดน้ำต่างๆนะครับ สภาพเบาะหลัง ไม่มีรอยยับเลย จุดยึดเบาะเด็กสองจุดนะครับ ครบๆพร้อมๆ แล้วก็นี่ ที่วางแขนพร้อมช่องใส่แก้วน้ำนะครับผม โอเคนะครับ รถสวยๆ ไมล์น้อยๆ บี เอส ไอ ยาวๆ นะครับผมใครหาอยู่ไม่ควรพลาดแค่ หนึ่งหกเจ็ดแปด นะฮะ เดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่าว่าเจ้า เอ็กซ์ หนึ่ง สอง ศูนย์ ดี M Sport คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับ ครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับเจ้า เอ็กซ์ หนึ่ง คันนี้เนาะได้เครื่องดีเซลประหยัดน้ำมันสุดๆ บี เอส ไอ ยาวๆ สภาพสมบูรณ์สมบูรณ์ รถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์หมื่นเดียวอะ ประวัติศูนย์ทุกระยะมันก็หมื่นเดียวเนาะเหมือนรถ demo เลยได้ บี เอส ไอ ยาว สิบ ปี นะครับหรือ หนึ่งแสน กิโล เพราะฉะนั้น เอาไปใช้ก็สบายใจ ราคา หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งหกเจ็ดแปด มาดูกันดีกว่ามันเหมาะกับใครบ้าง ใครอยากได้ เอ็กซ์ หนึ่ง เครื่องดีเซลสภาพสมบูรณ์มากๆ บี เอส ไอ ยาวๆ ก็คันนี้เลยนะครับ ในส่วนของการใช้งานเนาะ ก็ดุ๊กก็บอกไปในรถแล้วบางส่วนอ่ะก็ สี่คนกำลังสบายขนของได้เยอะๆ วิ่งประหยัดน้ำมันมากๆ เข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศ ครบสุดๆแล้ว สนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับ ลิงก์ไลน์ด้านล่าง คิว อาร์ Code ที่เราได้ขึ้นให้ไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับผม โทรมาได้เลย น้องแจมรอรับสาย คันเดิมไม่ได้ใช้เราก็รับ turn ต่อถ้าใครอยากจะดูภาพนะครับ ก็เข้าไปดูที่ i k o name dot com นะครับ ภาพรถใหม่กับรถ in stock เราอยู่ในนั้น คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง โนเนม ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน โนเนม นะครับ ทะยานสู่ แปดหมื่น sub สำหรับวันนี้ดูขอตัวก่อนแล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ